นี้ โอเคไหมครับ เมื่อกี้คือรูปแบบการเปิดและปิด เปิดปิดเปลี่ยนแท่งเทียนนะสมมติกราฟมันแท่งเทียนเป็นเขียวเขียวมันไม่เขียวทีเดียวนะบางทีเขียวเขียวเขียวแล้วก็แดงแดงแดงแล้วก็เขียวเขียวเขียว เหมือนขึ้นพักย่อตัวพักย่อตัวสลับกันไปมานั่นเองนะครับ เพราะงั้นเนี่ยลักษณะในการเคลื่อนที่ของแท่งเทียนเนาะรูปแบบของ price action candle แท่งเทียนเดินแท่งเนี่ยนะครับ มันจะมีการส่งราคาแบบที่ผมให้ดูเมื่อกี้ ง่ายๆ บางท่านเทรดแบบกราฟชาร์ตแน่นอนไม่มีทั้งเนื้อเทียน ไม่มีทั้งไส้เทียนดูแค่การขยับเคลื่อนที่ของราคา นะครับ แต่ข้อดีมันดูแบบแท่งเทียนมันง่าย <laughs> ตัดสินใจง่ายดีดู volume ได้เยอะนะครับ วิเคราะห์ได้หลากหลายกว่า สมมุติพี่ไปเทรดในหุ้นไทยหรือกระดานหุ้นแบบทั่วไปแล้วบางทีเปิดมาเป็นชาร์ตก่อนเลย ไม่มีแท่งเทียนถูกไหมฮะเขาเรียกกราฟชาร์ตถูกไหมเพราะงั้นมันหลักการเดียวมันดูที่ราคาเลย จุดเดียวเลยนะ เพราะงั้นเทคนิคเดียวที่จะเทรดได้ง่ายๆก็คือ price action รับต้านแค่นั้นแหละ จบ จุดซื้อขายสำคัญ ถ้ามองแค่แบบนั้นแต่เราเป็น candle เนี่ยมันเทรดได้หลากหลาย ประยุกต์สไตล์เทรดได้หลายแบบแล้วกันนะครับ ข้อดีนะข้อดีนะ โอเค ใครพร้อมแล้วพร้อมนะฮะ แท่งเทียนนะครับ แท่งที่แรกนะผมจะพูดแค่บางแท่งเนาะไม่ได้พูดทั้งหมดนะแท่งแรก บอกลักษณะแรง buy แบบ 100%แรง buy เยอะมาก เต็มแรงนะเพราะอะไรไม่มีไส้เทียนทั้งด้านบนและ ด้านล่าง ง่ายๆครับ เขาเปิดแท่งเทียนจากด้านล่างเขียวเนาะเปิดล่างปิดบน เปิดปึ้งไม่มีการ ทิ้งไส้เทียนลงด้านล่างไม่ลังเลแล้วกันมีแรง buy ค่อนข้างแรงนะถีบขึ้นไปและไม่มีแรงขายกดลงเลย สิ่งแรกมีโอกาสทำราคาต่อ แต่ย้ำครับ สิ่งแรกนะระวังมันย่อครึ่งแท่ง หรือไม่เกินใต้แท่งเทียนที่จะเป็นจุดเข้า buy สวยๆ ถามว่าปิดปึ้งเข้า buy ได้ไหมได้นะ แต่ระวังนิดนึงอาจจะขึ้นจึ๊กนึงหรือดีก็ไปยาวแต่มันอาจจะเกิดการย่อ retest ครึ่งแท่งครับ เหมือน volume มันสุด ย่อเอาแรงใหม่มันสุดแรงไปนิดนึง <laughs> เพราะงั้นถ้าเจอแท่งแบบนี้ให้ระวังครึ่งแท่งและตูดแท่งเทียนเป็นจุดที่ทำอะไรเข้า buy ครับ ไม่ต้องห่วงอะไรเลย ไม่สนแท่งอื่นเลยครับ ย่อมาครึ่งแท่งกด buy ก่อนมีแน่200จุดดีดขึ้นพี่โดดเลย ถ้าดีก็ high เดิมตรงเนื้อเทียนที่มันเก็บได้ อ่ะอันนี้เดี๋ยวสอน advance ทีนะ อันนี้พูดคร่าวๆก่อน อันนี้คือลักษณะแท่งเทียนก่อนนะครับ โอเค ทีนี้ลักษณะแท่งเทียน ยกตัวอย่างในรูปแบบของแท่งนี้ที่ผมเอาชี้นะแท่งที่3สีเขียวเนาะ แท่งนี้ ปิดแท่งเทียนมาแล้ว สมมติปิดแท่งเทียนแล้วจบและได้แท่งแบบนี้ออกมา ให้พี่ๆดูแบบนี้ด้วยนะครับ จุดสังเกตคือจบ1แท่งแล้ว ระหว่างไส้เทียนกับเนื้อเทียนอะไรเหลือมากกว่ากัน สีก็อีกเรื่องหนึ่งสีก็เป็นแรงเนาะว่าเป็นแรงซื้อแรงขายเนาะนะแต่ดูที่ไส้กับเนื้อว่าอะไรเหลือมากกว่ากัน ยกตัวอย่างแท่งนี้ เนื้อเทียนเนี่ยโอเค เปิดล่างปิดบน ไม่ลังเลที่จะลงข้างล่างเนาะแสดงว่ามีแรงซื้อค่อนข้างแรงแหละจากโซนตรงเนี้ย บายขึ้นมาแรงมากแรงแหละจนถึงนู่นเลย แต่จุดนี้มันอาจจะยังมีอะไรอยู่ ก็เลยเกิดการชะลอหรือลังเลไปเสร็จราคารอนิดนึง รอรวบรวมแรงที่จะกลับขึ้นมาทำราคาต่อนั่นเอง หรือกลับมาซ้ำมา test นะครับหรืออาจจะเกิดการย่อ ไปย้ำหรือม้วนโซนอีกก็ได้ถ้าแท่งแบบนี้นะมันมี2 choice แต่ผมพูดสั้นๆก่อนนะ ขึ้นทำราคาสูงสุดไว้ได้ที่ปลายไส้ เกิดแรงขายถูกไหมครับผลักเนื้อเทียนเขาถอยลงมาอยู่ตรงนี้ ปิดจบแท่งและตาม time frame ที่เราดูเนาะสมมติพี่ๆดูH1 M15 ก็ได้15 ทีได้1แท่งเทียนเนาะปิดแท่งนี้จบมาปึ้ม เราดูแล้วว่า ไส้เทียนกับเนื้อเทียนเนี่ยใน1แท่งเทียนอะไรเหลือมากเหลือน้อยกว่ากัน ง่ายๆครับแท่งนี้เนื้อเทียนเหลือ อยู่น้อยกว่าไส้เทียนถูกไหมครับแท่งเทียนเหลือประมาณสัก 30% เนาะ โดยประมาณ 30-35 แล้วกันเนาะนะครับไส้เทียนเนี่ยค่อนข้างยังเหลืออยู่เท่าไหร่ครับ 65-70% เพราะงั้นเนี่ยยังมีแรงขายกดไว้เล็กๆนะฮะแต่ถามว่าควร sell ไหมไม่ควรนะ <laughs> อยู่ที่องค์ประกอบนอกจากว่าเขาขึ้นทำ high แล้วไปติดต้านแล้วเจอแรงกดแบบนี้น่า sell เข้าใจยังแต่ถ้ามันทำ low ติดโซนรับเนี่ยไอตัวเนี้ยระวังแท่งแบบเนี้ย มีโอกาสที่มันจะทะลึ่งขึ้นต่อนะครับ อันนั้นค่อยเรื่องโครงสร้างอีกทีหนึ่งนะครับระวังให้ดีแต่อย่าลืมว่าถ้าเจอแท่งแบบนี้สิ่งแรกให้เรามองก่อนเลยว่าเกิดอะไรครับพี่ อะไรเหลือมากกว่ากัน ไส้เทียนแสดงว่ายังมีแรงขาย เยอะอยู่นั่นเองนะครับ ก็อย่าเพิ่งกดบายก็ได้ไม่ต้องรีบดูโครงสร้างอื่นๆเพื่อพิจารณาประกอบการเข้าเทรดเพิ่มเติมหรือรออีกหนึ่งแท่งเทียนเพื่อยืนยัน ก็ได้ครับ ตรงนี้ใครไม่ทันพิมพ์ไม่ทันเนาะ นะครับเนี่ยคือการดูพอแท่งเทียนปุ๊บมันเคลื่อนที่และเปิดล่างปิดบนเป็นเขียวเป็นแดงเหลือไส้เทียนกับเนื้อเทียนเนี่ยอะไรมากกว่ากัน ก็จะบ่งบอก ลักษณะทิศทางต่อไปได้ว่ามีแนวโน้มที่จะทำราคาขึ้นหรือ ทำราคาลงได้นะครับในการตัดสินใจนั่นเอง อันนี้ก็คือ1แท่งให้ดูด้วยเนาะ ตัวอย่างสุดท้ายครับแท่งนี้สังเกตนะครับ ไส้เทียนเนาะ ทั้งด้านบนและด้านล่างนะครับ เยอะมากเนื้อเทียนอยู่ตรงกลางนะครับจริงๆจะมีภาษาเรียกหนึ่งนะแต่ผมยังไม่ได้พูดถึงเนาะนะครับก็คือจบแล้ว1แท่งเทียนเนี่ยเนื้อเทียนเนี่ยอยู่ปิดเนื้อเทียนแล้วไปจบที่ด้านบน ตรงกลางหรือด้านล่างของตัวแท่งเทียนเขาเอง นึกภาพออกไหมอย่างเงี้ยถ้าเนื้อเทียนโดยรวมเนี่ยสีเขียวจริงเปิดบนปิดล่าง แต่ปิดแล้วเหลือไส้เทียนทั้งด้านบนและด้านล่างเนาะแสดงว่าโดยรวมเนี่ยแท่งเนี้ยเนื้อเทียนเขาอยู่ตรงกลาง volume มันอยู่ตรงกลาง แสดงว่าลังเลและเลือกทาง sideway ได้เลยนะครับไม่แน่ไม่นอนไอ้ตัวเนี้ยตัวกลับทิศเลย กลับทิศกับ breakout ถึงรับแล้วไม่หยุด ลังเลทิ้งต่อ นะ มันมี2 choice ตัวเนี้ยเพราะงั้นแท่งแบบนี้ไม่ควรเข้าอะไรนะอย่าเพิ่งตัดสินใจอะไรเพิ่มเติม นะครับแต่ก็ยังพอมี volume ถ้ายังเห็นสีแท่งเทียนเนี่ยยังดีนะมี volume ถ้าไม่เห็นเลยคือ doji เลยก็คือเป็นก้านสีแท่งเทียนพื้นฐานมือใหม่ควรรู้นะครับหลักๆเน้นสีแท่งเทียนพื้นฐานง่ายๆก่อนเนาะ ทั่วไปก็ hammer เนาะแต่ว่าชื่อค่อยไปจำแล้วกันนะครับดูง่ายๆเหมือนค้อนแล้วกัน พูดแบบเมื่อกี้เลยนะครับเกิดแรง อะไรเอ่ยทิ้งเกิด reject หรือปฏิเสธราคา ในแนวราคา low มีแรงซื้อผลักขึ้นมาเลยจุดเปิดราคาแล้วปิดแรง buy น่าเล่น นะครับแท่งเทียนฝั่ง buy จะอยู่ฝั่งซ้ายนะครับพิจารณาดูไว้เนาะ นะครับ Inverse Hammer เหมือนกันนะครับสังเกตมีไส้ด้านล่างก็จริงทิ้งลงนิดนึง นะครับแต่แรง buy ก็ผลักดันราคากลับขึ้นมานั่นเอง แต่เหลือไส้บนนิดนึงเหมือนกันเหมือนเมื่อกี้แหละที่ผมบอกแล้วถอยลงต้องดูว่าองค์ประกอบก่อนหน้าเนี่ย ทำอะไรมาก่อนมีแรงขายเทมาแรงไหม บวกติดโซนแนวรับราคาหรือเปล่า อันนี้จะดีเลยเพิ่มความแข็งแรงนะครับส่วนสัญญาณฝั่งขวานี่ก็สัญญาณรูปแบบ เตรียม sell เข้า sell ได้นะครับ ใช้ได้ทุก time frame นะครับแต่แนะนำ frame ใหญ่ขึ้นไปอย่าต่ำกว่า 15 30 H1 นะครับสำหรับเทรดในวันโดยประมาณนี้3 frame นี้ก็พอ H4 day ก็เอาไว้แก้แผนสุดท้ายถ้าแพ้ อันนี้เปรียบเทียบนะครับใช้อยู่ประมาณนี้เจอสัญญาณ pin bar พวกนี้เตรียมเล่นได้เลย นะครับ โอเคเนาะ อันนี้ก็จะเหมือนค้อน เหมือนกันเลยแต่ต่างกันที่สีนะครับ มีแรงอะไรครับแรงขายกดลงมาถูกไหมมีไส้เทียนนิดนึงแหละขึ้นไปจึ๊ก body เทียนเขียวๆแป๊บๆแล้วก็แรงขายทิ้งลงมาแรงฮะทิ้งแรงแล้วก็ชะงักนิดนึงมาปิดจบราคาตรงนี้แต่เริ่มมีสัญญาณแล้วครับเหมือนจะเริ่มจะกลับตัวแล้ว นิดนึงเนาะแต่ว่ายังมีอะไรอยู่ แรงซื้อดันไว้อยู่นะครับเราไม่ต้องเป็นต้องรีบ sell นะถ้าเจอแท่งแบบนี้แต่ถ้าแท่งแบบนี้ อาจจะ sell เลยก็ได้แต่ระวังนิดนึงแหละถ้าไม่รีบไม่ต้องถ้าไม่ติดโซนสำคัญนะอันนี้ค่อยว่ากันแต่แท่งแบบนี้อย่าพึ่งมันจะกลับกันครับ สวนกัน <laughs> รอยืนยันเนี่ยหรือจะเข้าก็ได้นะเข้าแล้วก็ต้องวาง SL เผื่อหน่อย นะครับ ค่อยไปว่ากันเนาะนะครับเดี๋ยวให้เทคนิคเดี๋ยวให้เทคนิคนะครับอ่ะ ทวนสุดท้ายนะครับรูปแบบของ Shooting Star ก็เหมือนกันเนาะเปิดราคาโอเคนะที่เนื้อเทียน Open วิ่งขึ้นเป็น body เทียนสีเขียวเป็นแรงซื้อขึ้นไปเลยทำราคา High ราคาสูงสุดไว้ได้ตรงนี้ที่ไส้เทียนจุดสังเกตคือไส้เทียนเนาะ แล้วก็เราก็ตีไปปื๊ดไปได้ราคาเท่าไหร่ก็ว่าไปเนาะ เกิดแรงอะไรครับแรงขายหรือแรง sell เนาะกดลงมานะเทขายแรงมากหรือว่าปฏิเสธราคา reject ราคาอะไรก็แล้วแต่ แรงจนกลืนกินเนี่ยหรือว่าเลยจุดเปิดราคาอย่างนี้แสดงว่าเป็นแรงขายกดนะ ค่อนข้างแรงนะครับแล้วก็ทิ้งไส้ไว้เล็กๆถ้าไม่เหลือไส้เลยนี่จะค่อนข้างแรงมากนะแต่เหลือไว้ชิดเดียวก็ไม่ อย่างเงี้ยจริงๆแล้วถ้าโดยรวมจบหนึ่งแท่งแล้วบ่งบอกอะไรพี่ แรง sell เกือบ100นะ 90-95% แล้วนะ ต่อให้มีไส้เทียนแบบนี้ เพราะจบแท่งเทียนแล้วเนื้อเทียน body เทียนมาปิดรวมแล้วอยู่ด้านล่าง1ใน3ใน1แท่งเทียนเราจะแบ่งเป็น3ส่วน ส่วนบน ส่วนกลางแบบ doji เมื่อกี้แล้วก็ส่วนล่าง แบบนี้ body เทียนเปิดแล้วปิดโดยรวมแล้ว volume ก็ยังอยู่ด้านล่างของตัวแท่งเทียนเขาเองแสดงว่าแรงขายทั้งหมดเนี่ยยังอยู่ตรงนี้ ขึ้นไปแล้วก็ยังกดแสดงว่าแรงขายยังเยอะหรือว่ายัง แรงอยู่นั่นเองนะครับพี่ๆ อ่ะที่เหลือรูปแบบการเข้าสัญญาณพวกนี้ค่อยไปเรียนรู้กันเนาะนะครับ everything ว่ากันไป ไม่มี